ใช่ใช่ใช่ มาแล้วเนี่ยมันก็รอลุงนั่นแหละ เป็นเหมือนพระกลางแล้ว สมัยก่อนที่ว่าลุงมามีคันเดียวนะพวกนั้นไม่มีนะแต่มีทุกอย่างเพราะเพราะส่วนมันอยู่ไม่ไกลเนี่ยมันอยู่แค่ไหนมันอยู่แค่ดอนใหญ่แล้ว
หนูว่ามันหนูมามองมองอาชีพที่แบบว่ามันเล็กๆน้อยๆเนี่ยหนูมองเออ
แหละ เราซื้อสองล้านได้โลละบาทโอ้เป็นไปไม่ได้
มันสามสามหรือสี่วันที่แล้วอ่ะ
ก็นี่นะบอกไปจะจบสามคน
บ้านโป่งบริหารธุรกิจอ่ะ ตอนเช้าเช้าเขาจะขายข้าวแกงแต่ตอนเย็นเขาจะขาย
อ๋อ เห็น
แต่บางคนเขาจะใช้สองสามดอกต่อวันต่อวันแบบนี้แต่ของพี่ใช้ทำเป็นแฉก
อ่าอันนี้พี่ได้ได้ไอเดียมาจากไหนอ่ะ
เนี่ยพี่ทำไว้แล้วเดี๋ยวพี่ก็รูดต่อเลยไง
อ่าทำเตรียมขาอุบะไว้ก่อน
เออทำข่าวบะไว้ไงแล้ว
ก็เพื่อนเขามา เที่ยวเขาก็เลยมาสอน มาสอนเราใช่ป่ะแต่เราไม่ได้ชอบเลยแหละเรื่องร้อยมาลัยนี่คือไม่ต้องการเลยเพราะเราไม่ชอบเราชอบ โลดโผนมากกว่าใช่ป่ะแต่ทีนี้ มันเป็นอาชีพที่ว่าป้ารับไว้แล้วไง เอารับของเพื่อนไว้แล้วใช่ป่ะแต่เขาร้อยไม่เป็นหรอกคือเป็นตอนนั้นไปรับเป็นพวงมา
ค่ะ
ทีนี้เราท้อง ท้องปุ๊บนี่ออกจากโรงงานเลยก็เลยต้องมาทำต่อ ทำต่อขายตามไฟแดงแยกบางแพ ไปนั่งร้อยทั้งท้องนี่แหละพอดีป้าเขาทำไม่ไหวเขาก็ยกร้านให้เราคือตลาดบางแพ
จ้ะ
เออถึงมาเป็นทุกวันนี้ แล้ว ข้างๆนี่คือเขาทำโรงงานกันทั้งหมด ใช่ป่ะพอเรา โรงงานเขาก็กระท่อนกระแท่นมาประมาณนั้นเราก็เลยบอกว่า มาค้าขายดีฟ่าเพราะตรงเนี้ยเราเห็นเงินช่วงนั้นนั้นใช่ป่ะเห็นเงินปุ๊บ
ค่ะ อือฮึ
พอดีโรงงานก็ล้มกันเหมือนกันเขาก็เลยมาขายอยู่จุดนี้ทั้งหมด ก็เลยกลายเป็นเรื่องว่าหมู่บ้านพวงมาลัย
อืมอันนี้คือที่มาที่ไป
ทุกวันนี้ ใช่คือที่มาที่ไป
ค่ะ แต่ละวันแต่ละวันนะคะพี่หมู่บ้านที่เนี่ยเราต้องทำพวงมาลัยหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบไม้ดอกไม้กำมากน้อยแค่ไหนอะคะ
แต่ละวันนี่แทบจะหมกไม้กำจะไม่มีจะเป็นพวงมาลัยซะมากกว่าพวงมาลัยอะนะเออเพราะว่าเขาต้องออกไฟแดงทุกวันแต่สำหรับพี่นี่
ค่ะ
ช่วงนี้ขายเฉพาะพระโกน วันธรรมดาเราจะไม่ได้ไปไหนแล้วใช่ป่ะเราก็จะเก็บของเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆเพื่อเอามารวมไว้ให้ตรงกับวันพระที่จะขายต่อใช่ป่ะบางวันนี่ของมันวันๆนี่ของจะมาไม่ครบสักอย่างเงี้ยเราก็จะเก็บไว้อย่างเช่นรักเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ขาดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะปีไม่มีแล้วอะไรเราก็จะเก็บไว้ก่อนเราก็เราก็จะมารวมวันพระคือวันเนี้ยเราต้องเคลียร์ของให้หมดคือวันนี้
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันเป็นพรุ่งนี้วันพระใหญ่
ช่วงนี้อ่าเห็นว่าพี่ทำมาตั้งสามสิบปีแล้วอะค่ะพี่
อืม
สถานการณ์ของอาชีพเนี้ยค่ะภายในระยะเวลาสามสิบปีนี้มันเคยเกิดวิกฤตบ้างไหมคะ
วิกฤตเหรอไม่มี วิกฤตไม่มีเลยเพราะว่า
นี่ นี่คุณใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
ตรง อ่านะคะพวงใหญ่ ตอนที่ทำมาเนี่ยคือเลี้ยงลูกจบหมดสามคนเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหลังคาเรือนเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหลังคาเรือนเนี่ยนี่แม่เดิกอยู่นี่
ห้าหลังคาเรือน ค่ะ
คือสอนไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะที่การร้อยมาลัยอะค่ะพี่เรามีวิธีการดูมะลิยังไง ว่ามะลิอันเนี้ยสวยอันเนี้ยใช้ได้อันเนี้ยดี ทำหรือว่าจะทำให้มะลิเนี่ยมันเก็บได้นานอะไรเงี้ย
หนึ่งก็ต้องไปซื้อเลยก็หนึ่ง อย่างก็ลุงก็บอกนะเอามือจับในถุงแล้วถ้ามะลิมันแข็งกาวคือ ของใหม่
ของใหม่
ถ้า เอ่อถ้าคือมะลิถ้ามันนิ่มนี่คือไม่ใช่ละมะลิของเก่าอะไรเงี้ยมาเนี่ย
ค่ะ แสดงว่าดูที่ก้าน
ดูดูที่เม็ดเลยอ่ะคือถ้าจับไปในถุงที่มาส่งเนี่ยมันจะต้องแข็งใช่ป่ะอาจจะจับดูจับดูเงี้ยจับดูเงี้ยได้อันเนี้ยลองจับดูจับดูทั้งตัวเลยแล้วลองจับเงี้ยอ่ะเม็ดมันจะนิ่มจะแข็งผิดกันไหม
ค่ะ ต่างกันค่ะอันนี้จะนิ่มอันนี้แข็งกว่า
ต่างกัน ใช่ ใช่
มันเป็นทรง
คืออย่างเงี้ยคือเก็บเช้าคือ คือยังไงเก็บเช้าก็คือเนี่ยคือเก็บสาย
ค่ะ
คือรอบสองเอาพูดง่ายๆนะเนี่ยคือเล็บสองหรืออาจจะเป็นมะลิแช่แล้วแล้วแต่แต่ถ้ามะลิก็ต้องอย่างนี้เลยเราจับไป
อืม ค่ะ ค่ะ อ่ะแข็งและดอกได้ทรงและ
อ่า
ทีนี้ สีล่ะคะพี่สีมันต้องเป็นยังไง
มันมันก็คืออย่างนี้เลยมันคือจะไม่แดงไม่เป็นหนอน ใช่ไหมมันจะไม่มีหนอนเลยต้องมีเขาเรียกอุบะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวเขานั่นเองแล้วก็โบพกโบ
รักก่อน
ค่ะ
ก็พูดถึงไงอุบะ
ปีก่อนแล้วก็ขึ้นรัก
เขาเรียกอุบะเงี้ยที่เราทำขา
ค่ะ ทำยังไงบ้างคะพี่
นี่ นี่ไงนี่ไงหนึ่ง
ค่ะอันนี้คือทำอุบะ
ต้องต้องรอ อ่าใช่
ค่ะ
ต้องร้อยรอแล้ว
ถ้าอุบะนี้ส่วนมากเขานิยมแบบไหนคะหมายถึงว่าตัวเป็นจำปีเป็น
ก็ก็จะเป็นอันดับหนึ่งนะ
ดาวเรือง
จะเป็นอันดับหนึ่งแต่บางคนเขาจะไม่เอาจำปีเลยก็จะเอาเป็นดาวเรืองก็ดาวเรืองเลยแล้วถ้าคน
มาถ่ายกำลังตอนงานรีบด้วย อย่าอย่าไม่เหมือนที่ทางของแชร์มันม่วง